สวัสดีช่วงเย็นๆค่ะ วันนี้ แม่เพ็ญจะมาดูชมพู่บ้านน้องนาโน
ชมพู่เยอะแยะเลย
โอ้ชมพู่เยอะแยะเลย เห็นไหมดกมากๆเลย นาโนไม่ห่อชมพู่เลยกรอบด้วย
อยากได้ไหมล่ะ
ค่ะอร่อยมากๆเลย
มันมีมดแดงด้วยนะ ระวังอย่าไปจับมันนะมันกัด
มองไปตรงไหนก็มีแต่ลูกชมพู่เลยอ่ะ
นี่ทางนี้มีเยอะแยะมาก ลงไปตรงไหนมันก็มี เล่นแค่นี้มันโดนหนอนเจาะ
หนอนเจาะหมดแล้วนี่นาโนไม่ยอมห่อไงเห็นไหมพวงนี้ดูสิ ทุกอนูเลย มันเยอะมากจริงๆ
หนอนกับกิ้งกือมัน
โอ้เสียดายเนาะโควิดเนี่ยมันทำให้ อะไรอะไรแย่ไปหมดไม่งั้นแม่เพนเอาของนาโนไปขายให้นาโนได้เลยนะเนี่ย
เอาให้หมดเลย เดี๋ยววันเกิดน้องนานาก่อนเดี๋ยวยาวเพิ่งเอา เดี๋ยวน้องนานาจัดอะไรวันเกิดก่อน
จะตกใส่หัวอยู่แล้วเนี่ย มันเยอะแล้วมันก็ดกเกิน
น้องนาต้องกดตาสีแดงนั้นก่อน ทำไมไม่กดมันต้องกด
มันเป็นอร่อยอยู่คนเดียว
อร่อยอยู่คนเดียวเป็นก็
อร่อยอยู่คนเดียวเลยนี่ดูหู สวยๆเลยฮะ สวยมากๆเลยอ่ะ ดูดิ เสียดายเสียดาย เสียดายมากๆเลย
ดูน่ะมีแต่สวยๆทั้งหมด
ดูมันร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยเนาะ มันน่าเสียดายจริงๆโควิดนี่
ก็นอนมันเอาเจาะนะ นอนมันเจาะ
อูนูเห็นไหม ร่วงตกถือไว้ก็ตก ถือไว้ก็ร่วงตุ๊บเลย ปลอดภัยก็อย่างนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวจะกัดให้ดูนะ
เห็นไหมชมพู่หนูกรอบไปล่ะ กรอบมันกับ ขนมเลย
แล้วทำไมนาโนไม่เก็บกินล่ะคะ
พ่อน้อยหนูเก็บตอนเมื่อวาน พ่อใหม่ชื่อพ่อตำรวจจับโจร
ฟ้าใหม่ที่ไหน
พ่อตำรวจนะ
พ่อใครเป็นตำรวจ
พ่อหนู
พ่อหนูชื่อพ่อโหน่งตัวเป็นช่างตัว
พ่อหนูเป็นช่างรถ
โอ้ดูดกมากเลยค่ะตรงนี้ สุดยอดจริงๆเลือกกินได้เลยค่ะว่าจะกินอันไหน
แล้วก็ ใหม่พ่อน้อยหนูมันเป็นตำรวจ พ่อน้อยหนูนะอยากกินขี้
เนี่ย พ่อน้อยอะไรจะกินขี้ดูตรงนี้ดิโอ้ยดกจริงๆ โอ้สะออนค่ะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะพามาสะออนชมพู่นาโน สวัสดีจ้า